ไปไปไป เดิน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  ไปไหนเนาะ ไปไหนเนาะ ปู
ตรงไหนอะ ตรงโน้นน่ะแล้ว
หาหาหาครับหาครับ หาครับ โอ๊ย
ไม่มี
หายากเนาะปูนี่เนาะ
ไม่มี
หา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 เลยครับหาเลยครับ
หาปู
เห็นหรือยัง เห็นหรือยัง อุ๊ยจุกขาแท้ จุกขาแท้ ยิ้มหน่อย เดี๋ยว
ไม่มี เห็นบ่ไอ้
เฮ้ย เลื่อนเข้าไปลูกเลื่อนเข้าไป
ไม่ไหม
ไม่แม่นแม่นไหม นั่นเอ้ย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 
เอาขึ้นมาขึ้นมา
โอ้ย
ขึ้นมาอ้าว ไปแล้วไปแล้ว
เอาใช่เอาใช่เอาใช่ นี่ ขอดูหน่อยขอดูหน่อยว้าว ว้าวเห็นไหมเห็นไหมกล้องไหมเออนี่ไงตัวใหญ่ๆไปไปไปหาอีกหาอีกหาอีกเลย อยู่ตรงไหนอีก
ตรงนี้
หาอีกตัวนั้นเดี๋ยวตรงไหนเดี๋ยว
ตรง
นั่นแม่ นั่นน่ะอันนี้อือ
ไอ้ไม่มานุ
ไม่มาลูก ขยับมาอีก โอ้ย
เดี๋ยวมาเอาไว้ลูกไม่มีเปล่าก็ไม่รู้
ขยับมานี่ขยับมานี่ ขยับมานี่เออ เห็นป่ะ เดี๋ยวจะได้เพื่อนแล้วเด้อ อืม เดี๋ยวจะได้เพื่อนแล้ว
ไม่มี ไม่เปล่าเฮ้ย ไม่มี
หาใหม่หาใหม่ไป
เอาไม่นะลูก ไปเดิน
เงยเงยเงยหน้าเงยหน้าเงยหน้าเออส่งยิ้มส่งยิ้มยิ้มหน่อยสองฟันขาวๆหน่อยนะยิ้มโอ้ยโอเคไประวังมันเหี่ยเด้อ ฟังกันนะไปฟังกันไป ไปต่อไปต่อ พี่แห่งกันเนาะคือประชุมประชุมคือมันนั่นเนาะ อย่างฮัดเจ้ย เจ้ยฮัดเจ้ยฮัดเจ้ย
ไม่มีไม่มี
ข้าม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 เป็นได้บ่เป็นได้บ่อึ๊บอึ๊บเออไป ไป ลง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  ลงลงลง ตายตายตาย
อะไรวะ ไม่อย่างนี้ล่ะ โอ้ไม่มี
บ่มีเลยยาย เด้หูนี่หน้านี่ยาย อยู่ในข้างหน้าด้วยแหละ นี่ ขยับมาลูก ขยับมาขยับออกมา เออโอ้ตายลูก ปล่อย มีอยู่สองหูเลยอีกหูหนึ่ง
มาดูนะย่าเย็น
หูหนึ่ง มันออก
เห็นที่เปล่า เห็นที่เปล่า เห็น
เห็น
ไม่เห็นเลย
เหรอ เห็นหรือเปล่า
ไม่เห็น
เดี๋ยวป้ามาทางนี้ดีกว่า
เห็นใครเขา
ย่าดูสิ
เห็นเปล่า
เห็นหรือเปล่า
ไม่รู้
อ่ะเดี๋ยวนะย่า
น้องก็หูใหญ่แท้
มีกบ
มีกบ
หูใหญ่แท้ มึงลูก
มีกบไหม
มีก็เปล่า
ปูน้อยเปล่า
ปูน้อยหรือเปล่า
โอ้ยเจ็บ ปูน้อย ปูน้อยที่ยัง ปูน้อย
น้อยหรือเปล่า
ปูน้อยเห็นหรือเปล่า
เห็นหรือเปล่า
ไม่รู้
นี่เห็นแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ขึ้นมาขึ้นมา
โอ้ย
เห็นทางบ่ลูก
เห็น
เอ้ย กุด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 
เห็นอะไรเห็นปูเหรอ
เห็นปู
เห็นปูอะไรด้วย
เห็นปูข้างในด้วย
เห็นไหม
เห็น
ปูหนีไป
ปูหนีบมือเด้อ
โอเค
มีหมูมีปูหนีบมือนะครับ
ลูกสองตัวอ่ะ
มีสองตัว
ลูกสองตัวลูก
ไหน แมงมุม
วางมุม วางมุมแต่
แมงมุมใจ
นี่
อุ้ย
ไหน
อุ้ย
อุ้ยตัวใหญ่แท้
ดูเลย ดู
อุ้ยตัวใหญ่แท้
ดูใหญ่แฮะ
โอ้ยโชว์โชว์โชว์จับขึ้นมาโชว์ดิ จับขึ้นมาโชว์ก่อนโชว์กล้องก่อน โชว์กล้องก่อน นี่
ใช่
มีลูกด้วย
โอเคโอเค
นี่
ใส่เข้าไปเอามีลูกอีกนะ เออ
รับ
ก็เขาก็
ครับ
โอ้ ปู
ไหนไหนไหนเดี๋ยวก่อนขอดูหน่อยขอดูในกล้องหน่อยได้กี่ตัวแล้วเนาะอู้นี่ดูในกล้องดูในกล้องอู้สองตัวอ่ะตั้งใจถือ
ยัง ให้ปู
ปู action action ยิ้มด้วยยิ้มด้วยยิ้มก่อนยิ้มส่งสิเออปูของผมครับ พูดด้วยปูของผมครับ
ครับ
เออ ของผมครับ ไป
มา
เด้ดูนี่ไอ้หมวยแล้วตัวนี้ออกเป็นอีกบ่
ลุกขึ้นมา
โอ้ยมันเป็นอย่างนี้ มันอยู่ในข้างหน้าเลย ปูหน่อยดิ ปูหน่อยเปล่า เดี๋ยวหูนี่
ดูหรือเปล่า
เดี๋ยวมา
มันอีดับแบบนี้ก็ได้ ไม่มี
ไปไปไปให้นาน ไปลูกงักงัก มาเดินมาเดิน อุ้ยนางก็จะเดินตามไหนเห็นยัง
อะไรโอ้ไง
เฮ้ย
ไม่ได้ลูก
เฮ้ย
นี่ลูกกระตุกลูก
นี่คืออะไรคะ
กบ
นี่คืออะไรคะไม่ใช่กบนะคะ
ไม่
นี่ตัวมันมียางนะคะเนี่ย
เลี้ยงเนี่ย
เออตัวมันมียางนะคะไม่ใช่กบนะคะโอ้ยมีจุจีความอยู่นำนี่เขาเรียกว่ากิกาตู <laughs> กิกาตู
ดู ไม่ต้องกู
ขางคกเลยลุง
หาโค
อุ้ย
ลูกเอาไหมมา
อีอีไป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 มันปล่อยมันอยู่เลยไปเอาไปให้ยะไปให้ยะเอาพวกนี้เลยจ้ะนี่ไง
หูนี่หูอย่างหูปูมันก็หูอย่าง
ไปลูกไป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 ยะ
หูปูมันว่ามันขี่ใจเด็ก
เอาหูปูหรือหูอันนั้นเขาเรียกว่าหูหูนะนะ
หูจีเดี๋ยว
หูจะกี่แดงนะ
ที่อยู่นักกวนจู
อุ้ยเห็นเรา
เห็นยัง
นั่นนะมันยังนะหูกบเหรอ
ไปไป
มันก้าอันนี้ตีเห็นอะไรได้นี่มาลูกไปสือ
ไม่เจอ
อ้าอุ้ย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 
อะไรจริงมันไม่
มันยังตีไง
ปู
ปู
อุ้ยปูตัวใหญ่
เอ้ยปู
ปูตัวใหญ่อันใส่ก็สิน้อยแต่บัดนี้นี่ลูกใส่ก็สิน้อยแต่เฮ้
ใช่กู
เฮ้ยเสียงมันอยู่บ่เหยียบมันอยู่บ่ซับหลังมันได้แปะโหลด
นะ
ซับมันเดี๋ยวนี่จนเป็นน้ำแตกเออปูตัวใหญ่
โอ้ดูได้
อือมีลูกยัง
ใช่
มีลูกหรือยัง
มีไข่
เห็นไหมเห็นไหมข้างหน้ากล้องหน้ากล้อง
เออมีไข่นะลุง
เอ้ยมีไข่ด้วยใส่เข้าไป
โอ้ย
อู้เอาขู่มากระบอเนาะบัดละที
ดูลาย
เอาทางนี้ทางนี้ทางนี้เออ
กินแล้ว